ปัญหาของนักกอล์ฟรุ่นใหม่เนี่ยนะครับที่กำลังเล่นอยู่นะครับในมือ amateur นะครับในมือ amateur ที่ไม่ได้เรียนกับโปรนะครับแล้วก็ศึกษากันเองเรียนรู้กันเองอันนี้สำคัญมากนะครับคืออะไรฮะคือไปเรียนแบบนะครับไปเรียนแบบในแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับพอไปเรียนแบบในแหล่งข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับผมเห็นแล้วหลายคนนะครับมันทำให้อะไรฮะมันทำให้ติดกับดักและสวิงพังชิบหายหมดเลยนะครับเป็นไงฮะ backswing ขึ้นไปนะครับพยายามที่จะเน้นสะโพกตัวเองนะครับ backswing ขึ้นไปปุ๊บแล้วก็มาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ตีมาลงมามันจะทำได้ที่ไหนนะครับมันไม่ได้ไปในลักษณะนั้นนะครับแล้วก็ตีจนโอ้โหผมเห็นแล้วสะท้านสะเทือนไปหมดนะตีโดนพื้นตีโดนหัวลูกตีโดนพื้น มันไม่ไหวครับอีกหน่อยเอ็นจะช้ำเมื่อเอ็นช้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยครับทีนี้จะมีปัญหามันจะตีกอล์ฟไม่ได้นะครับเห็น backswing ขึ้นไปพอ downswing ปุ๊บต้องลงมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วตีไปเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการคืออะไรครับก็คือการยันแล้วเหยียดครับนะครับคือการยันแล้วเหยียดนะครับนี่ฮะมือคือมันไม่เปลี่ยนมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกครับนะครับมันไปทำลักษณะนั้นก็คืออะไร backswing ขึ้นไปยันแล้วเหยียด backswing ขึ้นไป ยันแล้วเหยียดเห็นไหมฮะมันคือการ ยันแล้วเหยียด ยันแล้วเหยียดนะครับยันซ้ายแล้วเหยียดซ้ายขึ้นมายืนนะครับมันไม่ใช่ backswing ขึ้นไปปุ๊บแล้วทิ้งลงมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้มัน อย่าไปฝึกเลยครับนะครับแนะนำก็คืออะไรฮะเอาแบบบ้านๆสบายๆแล้วคือ basic สากลครับก็คืออะไรฮะ backswing ขึ้นไป downswing ก็คือยันแล้วเหยียด backswing ขึ้นไป downswing มายันแล้วเหยียดแค่นี้พอครับนะครับแล้วมันก็จะสร้างความสง่างามในสวิงของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่ไปติดกับดักกับกลไกต่างๆนะครับ